สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับกับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทางช่อง ดูดีๆมีเฮ Channel ก็ขอฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม ก็ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งปิ้งๆเอาไว้ด้วย เผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม ครับก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆกันนะครับผมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เยอะๆนะครับผม สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในวันที่หนึ่งเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผมเองก็ไม่ทราบได้นะครับว่าสูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุด หวยจะออกอะไรอันนี้ผมไม่ทราบได้จริงๆนะครับ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันนะครับผมให้เข้าใจตามนี้นะครับ ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลขดับแต้มรวมสามตัวบนนะครับ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับผมเดินดีตั้งแต่นำเสนอเพื่อนๆมาก็ ห้าหกงวดนะครับห้าหกงวดก็ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด สำหรับงวดวันที่หนึ่งเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสูตรนี้ให้ดับไว้อยู่ที่แต้มห้านะครับดับไว้อยู่ที่แต้มห้า งวดที่ผ่านมาให้ดับไว้อยู่ที่แต้มศูนย์นะครับปรากฏว่าหวยออกแต้มห้านะครับผม สามตัวบนออกหนึ่งห้าเก้าก็เท่ากับแต้มห้านะครับผมสูตรนี้ให้ดับไว้อยู่แต้มศูนย์ก็ ดับผ่านนะครับผม ก็หวังว่า วันที่หนึ่งเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็น่าจะดับผ่านอีกสักงวดนะครับผม ก็ขออีกสักงวดอย่าเพิ่งหลุดเนาะ อันนี้ก็คือข้อมูลเลขสามตัวบนนะครับ ชุดเต็มนะครับผมชุดเต็มยังไม่ตัดดับนะครับผมชุดเต็มสามตัวบนไปกลับนะครับผม งวดที่ผ่านมาก็ เข้าตรงๆนะครับห้า หนึ่งห้าเก้านะครับงวดที่ผ่านมางวดวันที่ สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็เข้าตรงๆนะครับหนึ่งห้าเก้า สำหรับชุดตัดงวดที่ผ่านมาไม่ได้ตัดให้นะครับผมงวดนี้ก็ยังไม่ได้ตัดให้นะครับ ใกล้วันหวยออกเดี๋ยวผมจะมาตัดให้อีกทีนะครับผม ก่อนอื่นเพื่อนๆก็แคปหน้าจอเอาไว้ก่อนนะครับเอาไปชนเด่นชนดับตัดดับกันเอาเองก่อนนะครับผม อันนี้คือชุดเด่นนะครับชุดเด่นชุดเต็มยังไม่ตัดดับนะครับผม อันนี้คือเด่นรองนะครับเด่นรองชุดกันครับผมชุดกัน ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับที่กากบาทแดงๆนี้ส่วนตัวผมแล้วคิดว่าน่าจะติดดับนะครับผมน่าจะติดดับ อันนี้ตัดให้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ตัดคร่าวๆให้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเราก็มา ไปกันต่อนะครับกับสูตรที่เข้าของงวดที่ผ่านมานะครับผม สูตรนี้ก็เดินดีนะครับสูตรนี้เดินดีก็จะมีเลขเด่นบนล่างอยู่สองตัวนะครับผม แล้วก็จะเป็นเลขดับแต้มรวมสามตัวบนในสูตรเดียวกันนะครับในสูตรเดียวกัน งวดที่ผ่านมาก็ให้ไว้อยู่ที่หนึ่ง สองนะครับหนึ่ง สอง สำหรับดับแต้มงวดที่ผ่านมาให้ไว้อยู่ที่แต้มหนึ่งกับแต้มสองก็ดับผ่านนะครับผมดับผ่าน ตำแหน่งที่เราจะใช้นะครับสูตรนี้ก็ เลขท้าย เลขหน้าท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับผม สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเราใช้หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับผม สิบบวกหน่วยนะครับผม ก็สองบวกเก้าก็จะได้หนึ่งนะครับผมหนึ่งบวกหนึ่งของที่ก็จะได้สองนะครับผม ตำแหน่งไหนเลยครับอันนี้เลยครับดูนี่เลยนะครับผมตำแหน่งนี้เลยนะครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเลขท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับเราเอาตำแหน่งนี้นะครับหนึ่งกับสองนี้นะครับผม บวกรวมแต้มกันนะครับ ก็คือสองบวกเก้านะครับสองบวกเก้าก็จะได้หนึ่งนะครับผม อันนี้เลยนะครับอันนี้เลยก็ผมเอามาลงในช่องว่างให้นะครับผมผมจะได้ไม่ต้องเขียนใหม่ นะครับผมเพื่อ ง่ายต่อการใช้งานนะครับผม สองบวกเก้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ก็จะได้สองนะครับผม อันนี้คือแต้มดับตัวนี้นะครับผมเด่นบนล่างแล้วยังเป็นตัวดับแต้มสามตัวบนได้ด้วยนะครับผม ก็ นำเสนอเพื่อนๆที่ผ่านมาก็ยี่สิบกว่างวดนะครับยี่สิบกว่างวดขึ้นนะครับก็หลุดแค่ครั้งเดียวนะครับผม สำหรับงวดวันที่หนึ่งเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็จะให้ดับแต้มรวมสามตัวบนบนไว้อยู่สองแต้มนะครับสองกับสามนะครับผมสองกับสาม หนึ่งกับสองก็คือเลขเด่น บนล่างนะครับเด่นบนล่างสำหรับแต้มดับรวมสามตัวบนคือตำแหน่งนี้นะครับผม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ มีที่มาที่ไปยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด ตำแหน่งนี้เคยหลุดหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับผมเคยหลุดหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง ก็หวังไว้ว่า งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าน่าจะ เดินต่อนะครับ หรือว่าจะหลุดก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าได้ เลขตัวเก่าตัวเดิมนะครับได้เลขตัวเก่าตัวเดิมได้หนึ่งกับสองเหมือนเดิมนะครับผม โอกาสหลุดก็มีโอกาสจะไปต่อก็มีเท่าๆกันนะครับผม อันนี้คือเลขดับแต้มรวมสามตัวบนอีกสูตรหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ดับยาวเดินดีนะครับผมดับยาวเดินดีก็ ลงให้เพื่อนๆเห็น ตามห้องหวยกลุ่มหวยต่างๆก็เกินแปดงวดเก้างวดนะครับผมก็ยังไม่หลุดนะครับผม สูตรนี้เดินดีครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม ศูนย์นะครับผมแต้มศูนย์ อ่า อันนี้ ก็งวดคลิปที่ผ่านมาก็ลงให้นะครับผม เผื่อใครหายังไม่ได้ไม่เจอก็มาเจอในคลิปนี้ก็รับไปเลยนะครับ ชนแล้วไม่หนีให้ไว้อยู่ที่หนึ่งสามห้าแปดนะครับหนึ่งสามห้าแปด งวดนี้ชนอยู่สี่ตัวนะครับผมก็ ไม่กล้าตัดทิ้งสักตัวเดียวนะครับ กลัวจะตัดผิดนะครับผมเพราะว่ามันชนสี่ตัวก็ยกมาสี่ตัวนะครับผม นานทีปีหนจะชนสี่ตัวนะครับส่วนมากแล้วจะชนอยู่แค่สามตัวนะครับผม ก็มีงวดนี้ ชนอยู่สี่ตัวนะครับผม อันนี้ของแอดหนึ่งงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้านะครับ สองล่าง ห้าบน เก้าบนนะครับของแอดหนึ่งงวดที่ผ่านมา งวดใหม่เขายังไม่ให้มานะครับถ้าให้มาเมื่อไหร่ผมจะลงให้นะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ คนทำคลิปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ